หัวเราะ พ่อน้องบอลสวัสดีครับ จากน้องจากอ่า มาวินนะคะ ไปส่องก่อนเด็กๆเขาเป็นใครบ้าง ตามไปดูเด็กๆก่อนนะคะ ขอ ขอเตรียมตัวไปวัดก่อนค่ะ ได้ค่ะพี่ปารวยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นึกว่าอ่าน <laughs> น้องหนูสวัสดีครับ จาก จากพ่อน้องบอลนะคะ พี่พารวยสวัสดีครับ จากมาวินนะคะ พ่อน้องบอลดีค่ะ จากน้องหนูนะคะ มาวินสวัสดีครับ จากพ่อน้องบอลนะคะ มาวิน มาวินไม่มีช่อง มาวินไม่ได้ทำคลิปลงเนาะกาแฟกาแฟ สวัสดีพี่พัชชา แกตอนเช้ากินเรียบร้อย สวัสดีหกล้านดวงตานะคะ เบลไปชวนวินมาวินมาครับ ขอบคุณนะคะ น้องเบล น้องหนู น้องหนู น้องเบล ขอบคุณนะคะ ชวนมาได้คนเดียวเหรอ ชวนมาอีกเยอะๆ <laughs> ชวนมาได้คนเดียวเหรอ ชวนมาอีกเยอะๆนะ หรือว่าคน หรือว่ามาวินเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนซี มาวินเป็นเพื่อนซีน้องหนูใช่ไหม สวัสดีจ้าพี่วีจ๋า Good morning ค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องแฟด Good morning นะคะ พี่ไอก็เซลแม่น้องแฟด <laughs> ให้น้องแฟดเปลี่ยนโปรไฟล์ มาวินชอบไปให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับมาวิน ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะมาวิน จากแม่จากคนมักม่วนนะคะ น้องหนูก็ขำนะคะ น้องหนูขำ ขำ ขำที่ ขำที่ลุงบอกว่า เป็นอะไรกันใช่ไหม สวัสดีจ้าน้องหนู แม่น้องแฝดสวัสดีน้องหนูนะคะ แม่แฝดสวัสดีน้องหนูนะคะ บินมา บินมาสายฮาค่ะลูก <laughs> บินมันสายฮา อ๋อ สายฮาใช่ไหมเบล เป็นพี่สาวมาวินครับ แล้วก็หัวเราะ เป็นพี่สาวแล้วก็หัวเราะนี่คือยังไงเนาะ พี่สาวแบบไหน อีวิน อีวิน <laughs> เดี๋ยวจะกัดให้ น้องหนูบอก เดี๋ยวจะกัดให้นะ อีวินเอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะพ่อน้องบอลจากคนมักม่วนนะคะแม่น้องแฝดนั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้ก็ขี่รถไปกับแม่น้องแฝดเนาะ นั่งอยู่เงียบๆอยู่ในรถ แม่น้องแฝดสวัสดีกาแฟ ขนมปังจากมาวินนะคะ นั่งอยู่เงียบๆอยู่ในรถนะเมื่อวานนี้แม่น้องแฝดก็พาขับรถตะล่อนตะล่อนนู่นไปหาญาติผู้ใหญ่ไปสับหน่อไม้นะคะ <laughs> จ้าสวัสดีโอเคหัวใจสองดวงนะคะจากแม่น้องแฝด นั่งตะลอนตะลอนไปไปหาหน่อไม้ <laughs> พอไปหาหน่อไม้เสร็จเขาก็ลงได้หน่อไม้เสร็จกลับบ้าน สวัสดีแปดล้านดวงตานะคะ ได้หน่อไม้เสร็จแม่น้องแฝดก็กลับบ้านนะ เลยไม่ได้ทักนะเมื่อวานเท่าแก่มาเนาะ เข้าไปก็ไปนั่งฟัง พี่แพตตี้กาแฟผู้ใครชื่อแพตตี้เนาะ คนมักม่วนสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะ แม่น้องแฝดก็หัวใจกอดๆนะคะ แม่ร้องเพลงไหมวันนี้ แม่แม่แฝดนะแม่แฝดร้องเพลงไหมวันนี้แม่แฝด น้องหมู ได้ยินน้องหมูแซวแม่น้องแฝดเนาะสวัสดีค่ะพี่เก เบลก็หาหน่อไม้เก่งมากลุงหวีใช่ไหม สวัสดีค่ะคุณวีสวัสดีค่ะแม่เก๋สวัสดีค่ะพี่เก๋ หน่อไม้หน้านี้มันก็เยอะหน่อไม้นะแต่ว่าลุงกินไม่ค่อยได้ กินแล้วปวดขาคนเฒ่าคนเฒ่ากินแล้วปวดขา พี่เก๋สวัสดีค่ะจากสวัสดีครับจากมาวินนะคะ กาแฟขนมปังนะคะจากมาวินนะคะพี่เก๋หยิบได้เลยนะมาวินแจกขนม